ไหนน้องไปเที่ยวน้ำตกเหรอครับ น้องมาเล่นน้ำตกเหรอ อ๋อ สักหน่อยก็ว่ายน้ำสาดน้ำพุเขาแล้วมั้งเนี่ย
เข้าไปเล่นน้ำสิ
โอ้หน้าร้อนไม่ต้องไปเที่ยวน้ำตกแล้วนี่มามาบิ๊กซีก็พอแล้วมั้งเนี่ย
ก็เหรอลูก
ใช่ไหมแอร์ก็เย็น
หอมจริงก็มีมดลูกมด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  แอะ
แอบแล้วเล่นไหมแอบแล้วเล่นไหม ฮะ แอบแล้วเล่นไหม
โอ้โห
จะก้นจุ่มน้ำเลยเหรอฮะ ไหนจับปลาซิมีปลามาไหมมีปลาไหลมากับน้ำไหม มีไหม ไม่มี มีไหม
มีอยู่ตรงนู้น
มีปลามาไหม มีเหรอ โอ้ยเห็นแต่หัวเมง เห็นแต่หัวเมง เอ้ย โอ้ยเห็นหัวเมงอีกแล้วโอ้ย โอ้ยเห็นแต่หัวเมงเอาหัวเมงให้ดูทำไมเหรอ พ่อกลับบ้านแล้วนะน้องอยู่บิ๊กซีนี่แหละนะ กลับบ้านด้วยกันไหม ฮะ
โอ้โห
ไอจะกระโดดลงน้ำเหรอ
พอแล้วแม่ นะ เขาจะมาว่าเอาเดี๋ยวยามมาลูก ยามมาลูก